ล่าสุดเนี่ยแล้วเรื่องนี้มันก็กลายมาโยงเรื่องเกมเตะตัดขาวงการตำรวจเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กับทนายเดชาคือก็เข้าใจนะฮะว่าพอเราเห็นหน้าของลุงอัด
ค่ะ อ่า
คนก็บอกลุงอัดก็อยู่เป็นคนละฟากกับทนายตั้มอีกขอภาพลุงอัดกับทนายเดชาหน่อยนะฮะตอนที่ไลฟ์สดเนี่ยคงจำได้เพราะเราเคยเปิดเสียงแล้ววันก่อนเนี่ยเราเพิ่งไปคุยกับทางด้านลุงอัดกับทนายเดชามาเนี่ยนะฮะประเด็นก็คือว่า ตั้มบอกว่าเป็นชั้นผู้น้อยลุงอัดดันบอกไม่ใช่ชั้นผู้น้อยคนก็เลยบอกเอาอีกแล้วด้วยความเคารพนะฮะคู่นี้เป็นอย่างนี้ตลอดกับข้อมูลซึ่งมันจะขัดกันตลอดถูกไหมฮะแล้วประเด็นก็คือตั้มก็ดันบอกว่ามันมีบางคนต้องการจะเรียกรับเงิน ทนายเดชาก็บอกคุณจะหมายถึงผมใช่ป่ะเพราะฉะนั้นทนายเดชาก็เลยจะไปเอาผิดตั้มอีกพอปรากฏสองคู่นี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นคู่ที่ดูเหมือนกับไม่ลงรอยกัน
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เขาก็เลยต้องไปสอบทนายเดชากับลุงอัดอีกบอกว่าคุณได้คลิปใช่ไหมถ้าคลิปของคุณได้มายังไงอ่ะมันจะได้ชัดเจนว่าใช่คนคนเดียวกันกับที่ให้ตั้มหรือไม่อย่างไรล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้วันนี้มันมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจอัยการจังหวัดครับคุณผู้ชมฮะคุณพิริยะวัฒนมณีกุลซึ่งวันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องกรณีโจ้ถุงดำไม่มีมุมหนึ่งที่น่าคิดคืออะไรไหมฮะตอนที่แก๊งตำรวจคุณผู้ชมฮะแก๊งโจ้นั่นแหละฮะอุ้มตัวผู้ต้องหาไปส่งโรงพยาบาลตามที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะขอเปิดภาพตอนที่เขาอุ้มไปหน่อยแล้วเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคงเห็นภาพ
อืม ค่ะ
ก็คือว่ามันจะมีสองที่
ใช่ค่ะ
คือที่หนึ่งเนี่ยที่แก๊งตำรวจอุ้มไปเนี่ยแก๊งโจ้อุ้มไปก็คือโรงพยาบาลปริ้น หลังจากนั้นเนี่ยจากปริ้นเนี่ยโรงพยาบาลเขาก็ส่งต่อไปที่สวรรค์ประชารักษ์วันนี้ทางฝ้าของอัยการเองเนี่ยนะครับผู้ชมฮะ
สวรรค์ประชารักษ์
มีการยืนยันแล้วว่าตัวนายจิรพงษ์เหยื่อเนี่ย ถามว่า เราเห็นภาพของการปั๊มหัวใจ เอาจริงๆเนี่ยณตรงจุดเนี้ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แก๊งโจ้เขาเอามาต่อสู้ได้ไหมอันนี้ตามความเข้าใจแบบบ้านๆว่าเขาพยายามจะช่วยเขาไม่ได้มีเจตนาฆ่าซึ่งวันนี้ถ้าฟังจากท่านพิริยะเองก็บอกว่าถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยนายจิรพงศ์ผู้เสียชีวิตไม่รู้สึกตัวไม่มีชีพจรแพทย์จึงต้องใช้อุปกรณ์ฉีดยากระตุ้นเพื่อให้มีสัญญาณชีพถึงแม้ในตอนนั้นนายจิรพงศ์จะกลับมามีสัญญาณชีพแล้วแต่ก็ถือไม่ได้ว่าฟื้นคืนชีพเพียงแต่เขาฟื้นคืนชีพจรด้วยเครื่องมือแพทย์เห็นไหมฮะแล้วขณะเดียวกันถ้าเราย้อนกลับไปโรงพยาบาลปริ้นให้ดูว่าตอนที่โจ้กับลูกน้องหิ้วเหยื่อมาส่ง
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
เหยื่อเนี่ยจะตายหรือยังหรืออาการโคม่ามากขนาดไหนก็ต้องดูจากโรงพยาบาลที่หนึ่ง
อืม
ตอนที่หิ้วมาถึงโรงพยาบาลที่หนึ่งเนี่ยอาการเป็นยังไงฝ้าย
วันที่ ห้า สิงหาคมตอนบ่ายโมงสามสิบแปดนะคะตอนนั้นมีการเริ่ม ซี พี อาร์ ผู้ป่วยไม่มีชีพจรทางโรงพยาบาลมีการให้ยากระตุ้นการเต้นของหัวใจรอบแรกคือบ่ายโมงห้าสิบยังไม่ประสบความสำเร็จ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเหยื่อเนี่ยสิ้นลมมาตั้งแต่
อืม
ในโรงพักหรือเปล่าเพราะตอนเอามาเนี่ยไม่มีชีพจรแล้วเห็นใช่ไหมฮะหลังจากนั้นถัดมาครับฝ้าย
ค่ะ ใช่ค่ะ ให้ยากระตุ้นทั้งหมดสองรอบนะคะจนกระทั่งชีพจรกลับมาเต้นอัตราการเต้นตอนนั้นคือเจ็ดสิบครั้งต่อนาทีแต่ผู้ป่วยเนี่ยแค่ชีพจรเต้นตรงกับที่อัยการชี้แจงเมื่อสักครู่นี้ว่าพอฉีดยาสองรอบคือยากระตุ้นหัวใจชีพจรมันก็เลยเต้นแต่ปรากฏว่าสัญญาณชีพอื่นๆนะคะผู้ป่วยไม่ลืมตาไม่ได้มีการเคลื่อนไหวทางด้านของหมอเนี่ยให้ยาเพิ่มความดันแล้วก็ยากระตุ้นการเต้นของหัวใจตอนบ่ายสองปรากฏว่าสี่โมงครึ่งหัวใจเกิดหยุดเต้นอีกรอบนะคะจากภาวะเป็นกรดในร่างกายทางแพทย์ของปริ้นเนี่ยประเมินว่าอาการหนักแล้วจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลแห่งที่สองก็คือโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ตอนที่นำตัวไปถึงประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีเอกสารการรักษาของแพทย์โรงพยาบาลที่สองบอกว่าตอนที่ส่งตัวมาถึงนะคะไม่รู้สึกตัวแล้วคุณหมอโรงพยาบาลที่สองใส่ท่อช่วยหายใจ ซี พี อาร์ มาแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็ได้เอกสารก็คือประวัติการรักษาจากโรงพยาบาลแห่งแรกซึ่งก็มีแค่คำบอกเล่าของตำรวจว่าวิ่งหนีเจ้าหน้าที่แล้วก็วูบไปครอบครัวเดินทางมาถึงสวรรค์ประชารักษ์พ่อก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับลูกสุดท้ายผลเบื้องต้นก็เลยออกมาตามที่เราทราบ
ดังนั้นเหตุการณ์จากทั้งสองโรงพยาบาลเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่อัยการเองก็น่าจะมาประกอบเรื่องของการสั่งคดีด้วยนะครับว่าเอาจริงคือเขาสิ้นมาแล้วหรือยังถูกไหมฮะลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
อืม
เขามีแต่สัญญาณชีพไปกู้ชีพได้ที่ปิ้นปากน้ำโพตอนตอนมาเนี่ยเขาไม่รู้สึกตัวไม่มี ชีพจรเขาก็ใส่คิ้ว ฉีดยากระตุ้น ให้ให้ให้เริ่มมีสัญญาณชีพ แล้วก็ ส่งต่อมีสัญญาณชีพแต่เขาไม่รู้สึกตัวนะเองว่าชีพจรมันเต้นขึ้นมาที่ที่ตามที่สอบเมื่อวานนี้นะครับของนายแพทย์ เบื้องต้นเนี่ยนะ
ได้ไหมคะว่าคือได้ด้วยเครื่องนี้ใช่
อ่าใช่ เครื่องให้ออกซิเจนคิ้วอะคิ้วที่ก็สอดเข้าไปในในปอดนะนะให้ออกซิเจน
ผู้ชมครับขณะเดียวกันเอาล่ะอีกเรื่องหนึ่งฮะเราคลายทีละเปราะเนี่ยนะฮะเพราะแน่นอนว่าคุณโจ้เขาก็ต้องพยายามจะบอกว่าเขาไม่มีเจตนาฆ่าแม้ว่าข้อหาที่แจ้งเข้าไปก็คือเรื่องของการมีเจตนาถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาต้องสู้ตรงนี้ว่าเขาพยายามจะช่วยแล้วก็จะต้องไปสู้กันว่าจริงๆแล้วเขาซ้อมจนถึงตายจากในโรงพักใช่ไหมนี่ฮะล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันมีเรื่องหนึ่งฮะที่คุณโจ้เขาก็ต้องสู้แน่ๆเรื่องไบโพล่า
อืม อืม ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้มีการหยิบยกกันขึ้นมาเนี่ยนะฮะว่าโจ้เองเนี่ยก่อนหน้านี้ต้องกินยารักษาอาการไบโพล่าแล้วมันก็เลยเกิดคำถามว่านี่กำลังจะอ้างใช่ไหมว่าตอนที่คลุมหัวเหยื่อ เป็นไบโพล่าด้วยหรือเปล่าวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะทางด้านรองผู้การกองปราบพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพซึ่งก็สอบทั้งทนายตั้มเนี่ยนะฮะแล้วก็พยานคนอื่นพูดถึงประเด็นเรื่องนี้เหมือนกันฮะเรื่องประวัติภาพของโจ้นะฮะที่มีการบอกว่าป่วยเป็นไบโพล่าพันตำรวจเอกอเนกบอกเลยเนี่ยนะครับว่าถ้าการกระทำความผิดโดยไม่รู้ผิดชอบชั่วดีศาลจะมีการพิจารณาเรื่องลดหย่อนผ่อนโทษให้กับผู้ต้องหาแต่ถ้าผู้กระทำความผิดเนี่ยนะฮะมีประโยคของทางด้านรองผู้การด้วยนะฮะ ถ้าผู้กระทำความผิดรู้ผิดชอบชั่วดีแล้วมาอ้างว่าป่วยจิตก็ถือว่าคำอ้างไม่มีน้ำหนักซึ่งพฤติกรรมของผู้กำกับโจ้ทุกคนเห็นว่าในคลิปเขาทำโดยรู้ผิดชอบชั่วดีหรือไม่นี่ฮะ รองผู้การยังบอกต่ออีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอว่าจะต้องสอบ ชุดจับกุม อีกชุดหนึ่งซึ่งมีเจ็ดคน โดยในบรรดาชุดจับกุมก็คือชุดล่อซื้อเนี่ยนะฮะจากจิรพงศ์ แล้วหลังจากนั้นจึงมีการลงบันทึกจับกุมแล้วจิรพงศ์ก็เลยไปอยู่ในมือของโจ้ซึ่งแยกให้คุณผู้ชมดูเจ็ดคนนี้มีดาบหกแล้วก็สิบตำรวจเอกอีกหนึ่งนะฮะจริงๆมีชื่อแล้วแต่ขออนุญาตเปิดเผยไม่ได้นะฮะ ล่าสุดเนี่ยทางด้านของรองผู้การกองปราบก็บอกเลยเนี่ยนะครับว่าชุดล่อซื้อนี้ก็ต้องมีการสอบเหมือนกันถูกไหมฮะว่าควบคุมตัวผู้ต้องหาชอบโดยกฎหมายตั้งแต่ต้นหรือไม่หรือมันไม่ชอบตั้งแต่ต้นพอไปถึงโจ้มันก็เลยมีการคุมหัวต่อเพราะฉะนั้นชุดที่หนึ่งก็ยังไม่ได้หมายความว่าจะผิดนะฮะชุดเจ็ดคนต้องดูว่าคุณซ้อมไหมคุณเค้นเขาอะไรยังไงเหมือนกับโจ้ด้วยหรือเปล่าฟังเสียงรองผู้การเนี่ยฮะ
กระทำโดยรู้สำนึกผิดชอบชั่วดี จะมาอ้างว่าป่วยเป็นโรคจิตนู่นนี่นั่นก็ไม่มีน้ำหนักอะไรนะจะอ้างเป็นไบโพล่ามันไม่ได้เป็นเหตุที่จะลดโทษได้ตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นคือขึ้นอยู่ว่าหลักกฎหมายคือว่าถ้ากระทำโดยรู้สำนึกผิดชอบชั่วดีอันนี้เนี่ยสมมติว่าคนเขากินยา นะกินยาแล้วเพี้ยนไปอย่างเงี้ย ไปทำร้ายคนอย่างเงี้ยโอเคศาลอาจจะมองว่าเออมันเป็นผลจากการเขากินยาแล้วมีผลกระทบอันนั้นเขาไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอาจจะมีการลดโทษตามกฎหมายได้นะครับแต่ว่าลักษณะเคสที่พฤติการที่เราเห็นเนี่ยเราก็เห็นตามคลิปนะว่าเขาทำโดยรู้ผิดชอบชั่วดีหรือไม่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาการเท่าที่เห็นของผู้กระทำผิดเนี่ยไม่ได้บ่งบอกเช่นนั้นนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาจะ
รองผู้การพูดชัดนะฮะอาการของผู้กระทำความผิดไม่ได้บ่งบอกเช่นนั้นก็คือไม่ได้เป็นไบโพล่าแต่เอาล่ะมันต้องเอาหมอมายันเนี่ยนะฮะ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.